ค่ะ ลงปัง
ตึงตึงตึง
ลงเหล่า
ตึงตึงตึงมันเลยเธอเท่าไว้
มันเลยท่องเท่า สี
อะไรก็ได้ห้ามเข้าไปอยู่ในการจะเป็นแม่หญิงแม่นางเนี่ยยากเหมือนกันนะ
เยา ว้าว
ตัวเชิดนิดนึงได้ครับ สวย สวยครับ สวย
ร้อยแปดล้านบาทและคุณเบลล่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งเพชรและทับทิมนั่นเองค่ะ ปรบมือดังให้กับ หนึ่งร้อยแปด ล้านบาทและคุณเบลล่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณเบลล่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้คุณมาพร้อมกับความร่ำรวยเลอค่ามั่งคั่ง หนึ่งร้อยแปด ล้านบาทค่ะ
ถือว่ามันเป็นความมงคลนะคะ คือเปิดปีใหม่ปุ๊บเราได้ใส่เครื่องประดับอันเป็นมงคลแบบนี้เลย แล้วก็เขามี inspiration มาจากหงส์แล้วก็ดอกเหมยด้วยค่ะ ซึ่งมันสื่อถึงความเป็นสง่างามและสิริมงคลค่ะ ก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ
สวยมาก ๆ ด้วยใครเห็นด้วยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ว่ากันว่าว่ากันว่าปีนี้ใครที่ได้มาที่ศูนย์การค้า Central Plaza โดยเฉพาะที่ Central World แห่งนี้ นอกเหนือจากจะเฮงเฮงๆในเรื่องของการงาน ว่ากันว่าในปีนี้จะมีโชคลาภแล้วก็เฮงมากในเรื่องของความรักด้วย ตรงนี้คุณเบลล่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
คือเบลคิดว่ามาที่เดียวครบจบค่ะ ใช่ก็เรียนเชิญด้วยละกันนะคะสำหรับใครที่อยากมีความสิริมงคลรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ รวมถึงช่วงตรุษจีนด้วยเนาะจ่ายไหว้เที่ยวที่เดียวครบจบค่ะ
ใช่ที่เดียวครบจบเลยนะคะ
มาที่เดียวครบจบค่ะ ใช่ก็เรียนเชิญด้วยละกันนะคะสำหรับใครที่อยากมีความสิริมงคลรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ รวมถึงช่วงตรุษจีนด้วยเนาะจ่ายไหว้เที่ยวที่เดียวครบจบค่ะ
ใช่ ที่เดียวครบจบเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด Lucky in game Lucky in work แล้วก็ Lucky in love อีกด้วย งั้นตรุษจีนนี้ค่ะ วางแพลนหรือยังคะว่าจะทำอะไรบ้าง
ก็ความจริงยังไม่ได้มี plan อะไรเลยค่ะ ยังไม่ได้คิดเอาไว้แต่ก็กะว่าจะมาที่นี่แหละ เพราะว่าก็เห็นบอกว่ามันมีครบทุกอย่างด้วยก็ใหม่มากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะไหว้ไม่รู้ไปไหว้ที่ไหนมาไหว้ที่นี่ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ งั้นตรุษจีนนี้นะคะ ให้อวยพรพี่ๆสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติรวมไปถึงแฟนๆที่วันนี้มาให้กำลังใจสักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ ก็ค่ะขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงเฮงปังปังตลอดทั้งปี คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเบลล่าด้วยค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะคะ